LS 125 นะครับ หลายๆ คนคงจะนึกถึงความปราดเปรียว และก็ความสวยงาม และก็ความแรงของมันนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าทำได้ดีและแรงกว่า Nova d a t นะครับ เพราะว่า LS เนี่ยถูกพัฒนาต่อยอดมาจากปี110 ใช่ไหม สังเกตรูปทรงนะฮะ แม่งคล้ายๆกันจิหมายบางทีผมยังแยกไม่ออกเลยนะ LS 125 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 1 ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ 123.5 ซีซีนะครับทำแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ มีเกมเจ๋งๆนะฮะ เว็บนอกที่ทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับ UFA U88 นะครับ ย้ำ @UFA U88 นะครับ บอกเลยว่าของแท้ต้องมีแอดข้างหน้าด้วย ที่สำคัญนะครับที่นี่เกมสนุกสนุกเล่นง่ายๆ ก็มีระบบอะไรที่บอกว่าเลยว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับ @UFA U88 สวัสดีทุกคนนะครับพบกับรายการเปิดตำนาน 2T นะฮะ ที่ทุกคนแบบเรียกร้องนะครับ ถามไถ่และใฝ่หานะครับ ถ้าพูดถึงตำนานรุ่นนี้นะฮะ จัดให้ตามคำขอของ FC กันเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันเป็นรถที่มีกระแสนิยมสูงมากๆนะครับ ต้องยอมรับเลยนะฮะว่ารุ่นนี้ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันนะครับ มันสุดยอดจริงๆนะฮะ มันคือจุดสูงสุดของรถสไตล์แบบ City Sport นะฮะ ที่ทางค่าย Honda เนี่ยได้ส่งเข้าสู่ตลาดในปี 1994 นะครับ หรือประมาณ 25 ปีก่อนนั่นเองนะฮะ เหมือนกับว่า Honda เนี่ยต้องการยกระดับกระแสรถสไตล์แบบ City Sport ก็คือแบบว่า ต้องการแบบอย่างเช่น City Sport ก็คือ Beat 110 ใช่ไหมที่ทุกๆคนน่าจะทราบกันดีนะครับ ออกมาก่อน LS นะฮะ แล้วก็คู่แข่งของ Beat 110 ก็น่าจะเป็น Suzuki Flat 110 นะครับ ซึ่ง Honda ต้องการออกรุ่นนี้ออกมาใหม่นะฮะ เพื่อจะมาตีแสกหน้าคู่แข่งนั่นเองนะครับ หลังจากที่ส่ง Beat 110 พลังเสื้อเหล็กออกไปต่อสู้ ถือว่าสูสีคู่คี่กันมานะเว้ย แต่ก็ไม่ได้กินขาดในขนาดนั้นนะครับ จนกระทั่ง Honda ตัดสินใจในปี 94 นะฮะ ว่าจะปล่อยไม้เด็ดที่เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ออกมานะครับ และวันนี้เราจะมาเปิดตำนานในรถที่มีชื่อรุ่นว่า LS 125 ครับ ถ้าจะพูดถึง LS 125 นะครับ หลายๆ คนคงจะนึกถึงความปราดเปรียว และก็ความสวยงาม และก็ความแรงของมันนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าทำได้ดีและแรงกว่า Nova Dash นะครับ เพราะว่า LS เนี่ยถูกพัฒนาต่อยอดมาจากปี110 ใช่ไหมสังเกตรูปทรงนะฮะ แม่งคล้ายๆกันจิมหายบางทีผมยังแยกไม่ออกเลยนะครับ ว่าคันไหน L หรือว่า Beat นะฮะ ซึ่งทำให้ผมเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆนะครับ บอกเลยว่า บางครั้งก็อายก็เขินเหมือนกันแหละว่า <laughs> ก็คือ LS 125 เนี่ยเอาเครื่อง Nova Dash นะครับที่ผ่านการพัฒนาแล้วใส่เข้าไป อันนี้พูดกันแบบสับง่ายๆ พอเข้าใจนะฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนส่วนต่างๆ ให้มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะครับ จึงกำเนิดรุ่นที่ชื่อ LS ขึ้นมานะครับ ผมก็บอกสั้นๆ ง่ายๆนะสำหรับรุ่น LS 125 นะครับ มันเป็นรุ่นที่ผ่านการ เขาเรียกว่าการบิวการพัฒนามาตั้งแต่โรงงานตั้งแต่หลายๆรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่น Nova แรกๆนะครับ ต่อมาก็ Beat แล้วก็ Dash อะไรเงี้ย แล้วกว่าจะมาถึง LS ไง คือเขาพัฒนา 150 cc ก็เหมือนกัน NSR นะครับ พัฒนามาเยอะแล้วก็มาเปิดที่ LS เพราะฉะนั้นในเรื่องของ performance ต่างๆ LS ถือว่าทำได้ดีมาก เป็นรุ่นหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในยุคนั้นนะฮะ LS 125 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 1 ลูกสูบระบายความร้อนด้วยน้ำนะ 123.5 cc นะครับทำแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 24 แรงม้าที่รอบเครื่อง 9,000 รอบต่อนาที หลักๆเลยนะ บอกเลยความพิเศษของเครื่องยนต์ LS เนี่ย คือการเอาเครื่อง Dash เนี่ยมาปรับแต่งใหม่นะครับ บอกเลยว่าได้ม้าเพิ่มจาก Dash มา 2 ตัว ซึ่ง Nova Dash ทำได้ 22 แรงม้านะครับ LS 125 ทำได้ 24 แรงม้า ก็เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะฮะ ผมว่าจะเข้าใจตรงกันนะ LS 125 นะครับ แตกลายการผลิตปีกย่อยในรุ่นของมันมีทั้งหมด 3 รุ่นนะฮะ LS 125R นะครับ รุ่นที่ 1 นะฮะ LS 125T รุ่นที่ 2 และก็ LS 125D นะครับ รุ่นที่ 3 นะฮะ ส่วนรุ่น 4 ไม่มีนะครับ ถ้าอยากดูรุ่น 4 ไปดูในนารูโตะได้นะครับ LS 125 นะครับ มีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ เริ่มต้นนะฮะ เมื่อสมัย 25 ปีที่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีราคากลางๆนะครับ ระหว่าง 110 cc กับ 150 นะครับ ซึ่ง Honda เองก็เป็นการที่แบบว่าจะได้ไม่ต้องแย่งฐานลูกค้ากันเองนะครับ แต่พูดตรงๆนะเว้ยสำหรับ Beat 110 นะ บอกเลยว่าดับวูบกันเลยทีเดียวหลังจาก LS ออกมานะครับ เพราะว่าคนให้ความสนใจและก็นิยมชมชอบ LS 125 มากนะครับ Beat 110 จึงพูดตรงๆอ่ะตอนเนี้ยหลายๆท่านอาจจะเห็นกันอยู่นะว่า รถตลาดที่แท้จริงอ่ะระหว่าง Beat กับ L อ่ะอันไหนเยอะกว่ากัน แค่นี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับ น่าสงสารป่ะ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการเปิดตำนานของ LS 125 นะครับ ก็จัดให้ตามคำขอของคอมเมนต์นะฮะของ FC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเพจ Facebook ของผมนะครับ แล้วก็ใน YouTube นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ และถ้าใช่ถูกใจนะ อย่าลืมกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำผลงานดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่ท้อแท้กันไปนะฮะ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ